Good morning วันพฤหัสบดี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะเพื่อน เสียงเจ้าแจ้วตื่นแล้วตื่นแล้ว น้ำชา ชาขิงร้อนๆไหมคะ มุมเมามอยหอยสัง มุมหอยเล็กหอยใหญ่ หอยเล็กหอยใหญ่ไม่ว่าขอให้มาเป็นหอยเป็นหอย หอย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  โอ้ยแซลมอน <laughs> นะคะมุมน้ำชาตื่นเช้าๆอย่าลืมนะคะ มีวัฟเฟิลด้วยวันนี้ นี่ ชิ้นเล็กๆ อบโอ้ ร้อนๆอยู่เอาสักชิ้นสองชิ้นไหมคะ นะชิ้นเล็กๆอบ ที่ชอบทานมันทำง่ายนะ วัฟเฟิล วัฟเฟิลร้อนๆไหมคะ เอาสักชิ้นไหมคะ เอาสักชิ้นไหมคะ เอาสักชิ้นไหม ชิ้นเล็กๆ ร้อนๆ มาเลยมาเลยค่ะ มุม โอ้ ร้อนๆ วัฟเฟิลวัฟเฟิลชอบทานกับ น้ำผึ้ง ชาก็ชาน้ำผึ้ง นะคะมะนาวมีก็เติมลงไปเลย นะคะ จะทำให้เสียงดีมะนาว อย่าลืมดื่มชา ร้อนๆ ชามะนาวทำให้เสียงดี ชาขิง มาเลยค่ะ มาเอาสักแก้วไหมคะ ร้อนๆ มันจะได้สำหรับยูทูบเบอร์ที่ใช้ขิง แล้ววันนี้มี ไปตัดมาจากสวน กรอบๆนะนะคะมี วันนี้มีอุ้ยองุ่นกรอบ ไปตัดมาได้หนึ่งพวง <laughs> ได้พวงใหญ่ๆพวงใหญ่ๆ ไปตัดองุ่นมา อันนี้ธรรมชาตินะคะ เราก็เอาไปล้างแล้วก็ มันกรอบกรอบ มันหนาวเนาะมันเลยกรอบ องุ่นสีเขียวไร้เมล็ด องุ่นเขียวองุ่นเขียวนะคะ ทานผักผลไม้นะคะ ผลไม้ทำให้เรามี เสียง ท่อเสียงดีนะคะมะนาวสุดยอด น้ำผึ้งมะนาวก็สุดยอด วันนี้แถมด้วยเช้าๆ อย่า ให้ท้องเรามันว่าง เราต้องเติม ขนม วิชอบทานวัฟเฟิลไม่รู้เป็นไร <laughs> บางทีก็วัฟเฟิลเป็นรูปหัวใจ มันทำง่ายค่ะ แป้งข้าวเจ้าไข่ แล้วก็ ใส่เนยลงไปนิดนึงตีตีเข้ากัน แล้วก็มาหยอดหยอดหยอด เหมือนหยอดขนมครกเลยนะ มาชาร้อนๆ มุมเมาส์มอยหอยสัง ดื่มน้ำชาร้อนๆก่อนคนก่อนมันมีไอ้นั่น รอก่อน มีน้ำผึ้งอยู่ข้างล่าง นะคะ เมามอยเรื่องอะไรเนาะวันนี้เมามอยเรื่องคนคำว่าคน คนก็คือมนุษย์ พูดศัพท์สูงก็มนุษย์ คำว่าคนคนนี้มันแตกต่างกันจริงๆเนาะวันนี้เมามอย ต่างกันทุกอย่างค่ะ จะเป็นในตระกูลเดียวกันพ่อแม่ ครอบครัวแต่ละครอบครัวก็จะแตกต่างกันไปคำว่าคนนะคะ ก็จะมี คนดี คนชั่วคนเลวคนปานกลางสารพัดนะคะแล้วแต่เราจะ เลือก เราเลือก ทำ สายเลือดเราเลือกทำดีแล้วก็ได้ดีเราเลือกทำ ชั่วเวรกรรมก็จะตามนะคะอันนี้แหละคือคำว่าคน วันนี้มอมอยนิดนึง เราแยกแยะเอานะคะว่าหนึ่งบางที เราทำดีแต่เขา ทำไม่ดี นั้นเราก็ถอยออกมา ซะแต่เราอย่าไปบังเบียดคนนะคะคำว่าคน อย่าไปบังเบียดกันเลย นะจ๊ะ คุณทำสิ่งไหนคุณก็จะได้สิ่งนั้น คุณทำดี ไม่มีหรอกทำดีได้ชั่ว <laughs> เพราะว่าผลกรรมเขา คนก็จะรับไปเองนะคะ อันนี้หอยใหญ่ๆ นี่ตัวเดียว ซื้อมาสองตัวแพงนะนี่แต่ตอนนี้เหลือแต่กาบ <laughs> หอยเชลล์หอยเชลล์ นะคะฉะนั้นพวกเรา จงเลือกนะคะอย่าคิดว่าเทวดาฟ้าดิน มองไม่เห็นหรอกฉันจะทำชั่ว ฉันอยากรวยทางลัดทำชั่ว คุณได้มาเงินร้อนคุณก็ต้องร้อนนะคะ เพื่อน อันนี้ฝากให้คิด สำหรับจิตใจคน จิตใจคนยากแท้จะยังถึง ใช่ไหมคะ จิตใจมนุษย์ยากแท้จะยังถึง ทะเลมหาสมุทรคิดว่าลึกแล้วยังไม่ลึกเท่าใจคนนะคะ คนไหนทำดีย่อมได้ดี ทำดีต้องได้ดีแหละ ไม่เชื่อหรอกว่าทำดีจะได้ชั่ว อันนี้ จิตใจดีเราก็ต้องเจอแต่คนดีเจอครอบครัวดีๆเจอลูกที่ดี เจอเพื่อนที่ดี เพื่อนคนไหนไม่ดีเราก็ไม่คบ จบ กันไป